พระใหม่เวลาหรือไม่ว่าพระใหม่พระเก่าหรอก เวลาพิจารณาอาหารเนี่ย ก็ คำว่าพิจารณาอาหารนั้นให้มันเป็นธรรมนี่ ก็ต้องรู้ตัวเจ้าของนะ ทำอะไรเอาธรรมนำหน้า อย่าเอากิเลสนำหน้า ทุกวันนี้มีแต่ว่า ไม่ว่าคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรมเนี่ยมันเริ่มจะหายไปเรื่อยไปเรื่อย จนจะไม่เหลือแล้ว มันหมดจริงๆ ตั้งแต่ ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมมันหมดมันหายไป เพราะฉะนั้นคนยุคใหม่นี้ ยุคนี้แหละ มักจะใช้คำพูดอยู่เสมอว่า ขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรม ธรรมจะไปขอกันได้ตรงไหน มันไปขอให้ช่วยกันนั่นมันไม่มันมันไม่ใช่ อยากได้ความเป็นธรรมก็ทำเอาเองสิ เพราะนี่แหละ โลกมันถึงมั่วกันอยู่ทุกวันเนี่ย ยิ่งเราเป็นพระด้วยแล้วก็ยิ่ง ทำอะไรทำให้มันเป็นอรรถเป็นธรรม ไม่ว่าแต่พระหรอก ก็ถึงว่าความเป็นธรรมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ขึ้นอยู่ผู้กระทำ ไม่ว่าทำดีทำชั่ว ธรรมไม่มีข้าง ธรรมท่านวางเป็นกลางๆหากว่าเราไปทำอะไร ไม่ว่าทำกระทำ ฝ่ายที่มันไม่ดี หรือฝ่ายอธรรมเราก็ไปอยู่ฝ่ายอธรรมไปอย่างเงี้ย หากเรากระทำใน สิ่งที่มันเป็นความดี เหมือนว่าเราได้มาอยู่ฝ่ายธรรม บอกว่าธรรมไม่ได้มีข้างท่านวางไว้เป็นกลางๆวางไว้สำหรับที่จะใครไปอยู่ฝ่ายไหนข้างไหนก็เลยไปเรียกข้างเฉยๆจริงๆแล้วธรรมไม่มีข้าง ความถูกต้องท่านก็วางไว้แบบหนึ่ง ความไม่ถูกต้องท่านก็วางไว้ ไว้อีกข้างไว้อีกแบบหนึ่งคือวางไว้เป็นกลางๆเหมือนกัน ส่วนคนจะทำมากทำน้อย ท่านถึงให้เอาสองสิ่งนี้ไปจับดูซิว่า มันผิดหรือมันถูก เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม อันเดี๋ยวนี้มัน ไม่ว่า ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมด้วยว่านี่มันหมดจริงๆเมื่อมัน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 หมดไปจากหัวใจของมนุษย์มันถึงได้ มีเนี่ยคือว่าขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมธรรมจะไปขอตรงไหน อยากได้ก็ทำเอาเองสิ ไปขอกันอย่างนี้ทำเลยกลายเป็นธรรมปลอมไป ขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยโดนกระทำขึ้นมาก็ไม่ขอความช่วยเหลืออย่างงี้ การช่วยช่วยกันมันก็ช่วยกันตาม มันก็ มันก็ไม่เป็นธรรมขึ้นมาอีก เพราะธรรมไม่ถูกสร้างขึ้นมาจากบุคคลคนนั้น หรือคนที่จะว่าจะช่วยกันอย่างเงี้ย เพราะมันไม่มีมันไม่มีธรรมนั่นเอง มันก็ยังช่วยกันมันก็ต้องช่วยกันตามอะไรอ่ะ มันก็อยู่ในอคติสี ฉันทาคตินั่น ลำเอียงแล้วเนี่ยลำเอียงเพราะความรักใคร่กัน ฉันทาคติ โทสาคติอย่างเงี้ย ลำเอียงเพราะความมีความโทสะ มันจะเป็นธรรมตรงไหนนี่พอไม่พอใจกันอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ต้องเกิดความโทสะขึ้นมาความเป็นธรรมมันก็ไม่มีขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่อคติสี่อย่าง โทสาคติ ลำเอียงเพราะความโกรธ ความโมโหโทโส ภยาคติ เกิดภัยขึ้นมาถึง เนี่ยก็ลำเอียงเพราะความกลัว เมื่อความกลัวมันครอบงำมันจะเป็นธรรมตรงไหน กลัวนั่นกลัวนี่กลัวเป็นนั่นเป็นนี่กลัว สิ่งนั้นสิ่งเนี้ยกลัวเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย ฉันทาคติโทสาคติ โมหคติ พยาคติ ถ้าอคติสี่อย่างนี้มันไปอยู่ในหัวใจใดก็แล้วแต่หรือในสังคมใดมันจะหาความเป็นธรรมไม่ได้ ว่านั้นไปไหนก็ได้ยินเนี่ยขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรม ทำไปขอกันได้ตรงไหน ก็ทำเอาเองที่อยากได้ อยากมีความเป็นธรรมขอความเป็นธรรม นี่มันไม่มีธรรมในหัวใจเลย ศีลธรรมก็ไม่มี คุณธรรมก็ไม่มีจริยธรรมมันก็ไม่มีอย่างเงี้ย เมื่อไม่มีมันก็หมดเท่านั้นอ่ะ ทีนี้จะไปเอาธรรมไปเอาตรงไหนล่ะทีเนี้ย ก็จะไปเอาตรง เอาหมู่มาก ใครบอกว่าความหมู่มากมันเป็นธรรม มีอยู่ไม่ได้ค้านนะ ความหมู่มากบางอย่างมันไม่ได้เป็นธรรมนะมันเป็นการยกมือเอาก็มีอย่างเงี้ยไปซื้อเอาก็มีอย่างเงี้ย ไปให้ของขวัญกำนันคนนั้นคนนี้ก็มีมันก็จึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาซึ่ง มันไม่ได้ทำเป็นธรรมนั่นนั่น เพราะนั้นธรรมนี่ถึงบอกอยู่เสมอเอาธรรมนำหน้า เอาธรรมเข้าสู่หัวใจ ธรรมไม่ได้ต้องมาซื้อมาขายกันเมื่อไหร่มายกมือกันเอาเมื่อไหร่มาเอาหมู่มากหมู่น้อยเมื่อไหร่ธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมู่มากหมู่น้อย ถ้าหมู่มากไม่มีธรรมเนี่ยมันก็มีอย่างเงี้ย หมู่น้อยแต่มีธรรมมันก็มีอย่างเงี้ยจะเอาเครื่องว่ามากกับน้อยไปตัดสินไม่ได้ มันต้องเอาความเป็นธรรม นี่อย่างพวกเราเป็นพระเป็นเณรก็เหมือนทำอะไรทำให้มันเป็นธรรม การอยู่การกินการ หลับการนอนการใช้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยขอให้ทำด้วยความเป็นธรรม จะขบจะฉันจะพิจารณาอาหาร ก็พิจารณาด้วยความเป็นธรรม บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะชอบใจ ไปกับกิเลสอย่างเนี้ยแล้วก็ว่าเป็นธรรมขึ้นมามันไม่ใช่มันเป็นความชอบใจ ธรรมเนี่ยเวลาเราใช้คือแม้แต่อาหารที่เราพิจารณาอย่างเงี้ย การฉันเข้าไปแล้วฉันของดิบๆดีๆฉันไปตามกิเลสตัณหาสวะอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเล่าเล่าร้อนมันเป็นเครื่องเป็นเครื่องส่งเสริมเพิ่มกิเลสอย่างเงี้ย เพราะนั้นถึงให้เอาธรรมนำหน้า ทำอะไรอย่าซ้ำสักแต่ว่าทำ ที่หาเหตุหาผลหาความเป็นธรรมไม่ได้ ทำตามกิเลส กินก็กินแบบกิเลสใช้ก็ใช้แบบกิเลส นอนก็นอนแบบกิเลสอะไรก็ทำไปเพื่อกิเลสทั้งนั้น มันไม่มีความเป็นธรรม จะเอาแต่ความพอใจมันก็ไม่ถูกฉันอะไรอย่างเช่นอาหารที่เราพิจารณาอย่างเงี้ย การขบการฉันฉันของดิบของดีมันผัดผัดมันมันมันเสริมมันเพิ่มเสริมกิเลสตัณหาอาสวะเราก็ต้องพิจารณาต้องระมัดระวัง นักปฏิบัติผู้ภาวนามันก็ต้องนี่แหละว่าเอาให้เอาธรรมนำหน้าไง ไม่เอาความชอบใจไม่ได้ ความชอบใจบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นธรรมนะมันเป็นกิเลส แต่ความใจความชอบใจบางอย่างมันก็เป็นธรรมไม่ได้ไม่ได้ค้าน เพราะนั้นเรื่องธรรมนี่มันเป็นสิ่งจำเป็น ทุกเพศทุกวัยอีกด้วย แม้ยิ่งเป็นนักบวชผู้ปฏิบัติไปแล้วก็ยิ่งพิจารณา ให้มันเป็นธรรม พิจารณาอาหารแค่เรื่องอาหารเนี่ย คิดดูสิเราจะเราเอามาด้วยกิเลสตัณหาเราหรือว่าเราจะเอาความชอบใจของเรา หรือชอบธรรมของเรา การขบการฉัน ฉันอาหารประเภทไหนที่เรานั่งภาวนาดี ไม่ทำให้เราง่วงไม่ได้ส่งเสริมกิเลสตัณหา ถือว่าอันนั้นเป็นธรรมขึ้นมา นั่นอาหารประเภทนั้นที่ว่าอาหารละสัปปายะท่านว่าไม่ใช่ว่าอาหารถูกตามกิเลสตามปากตามท้องของบางอย่างมันตามปากตามท้องแต่มันเป็นธรรมก็มีไม่ได้ปฏิเสธเพราะธรรมถึงบอกว่า อย่าให้กิเลสเข้าไปแฝงถ้าไปแฝงมันจะเอามาเป็นข้ออ้าง ธรรมถึงไม่มีข้าง แต่เราไป ทำสิ่งนั้นก็เหมือนว่ามีข้างอยู่ตรงนั้นเฉยๆจริงๆแล้วธรรมก็วางไว้ตรงกลางๆกิเลสมันก็วางไว้อยู่กลางๆเว้นว่านั้นเราจะไปทำสิ่งไหน คนทั้งหลายก็เลยว่าเลือกข้างกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเลือกข้างอย่างว่านั่นแหละ ทำอะไรมันทำให้เป็นธรรมนี่โดยเฉพาะนักบวชเรา หาทำไม่ได้มันก็หมดเท่านั้นเองทั้งโลกเหมือนกันนั่นแหละ ที่โลกมันเดือดร้อนทุกวันนี้ก็เพราะมันไม่มีธรรมนั่นเอง ตั้งแต่ศีลธรรม คุณธรรมจริยธรรมอย่างเงี้ย มันเริ่มไม่มีแล้วเมื่อไม่มีมันก็วุ่นวายกันไปหมดอ่ะ แล้วทำอยู่ตรงไหนทุกวันเนี่ยอยู่ที่แค่ยกมือกันนั่นเหรอ หรือจะเอาหมู่มากนั่นเหรอเพราะบางสิ่งบางอย่างความเป็นหมู่มากมันไม่ได้เป็นธรรมนะ เป็นธรรมก็มีไม่เป็นธรรมมันก็มี หมู่น้อยเป็นธรรมมันก็มีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไปตัดสินเอาความหมู่มากหมู่น้อยไม่ได้ คำว่าธรรมคือความถูกต้อง ความถูกต้องไปอยู่กับคนเดียวคนนั้นก็เป็นธรรม ความไม่ถูกต้องไปอยู่กับคนหมู่มากหมู่มากมากๆมันก็ไม่ได้เป็นธรรมนะ ให้เข้าใจคำว่าธรรมให้มันดีเพราะฉะนั้นไปที่ไหนได้ยินแต่ขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมธรรมไปขอตรงไหน ก็ปฏิบัติเอาสิอย่างพระเรามาบวชก็มาปฏิบัติธรรม ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมก็ทำเอาสิฆราวาสญาติโยมผู้ไม่เข้าวัดเข้าวาก็ทำตัวให้มันเป็นธรรมขึ้นมาสินี่คือธรรม จะมาขอกันได้ยังไง การขอมันก็เป็นถ้าขอกันได้มันก็เป็นธรรมปลอมเท่านั้นแหละทีนี้ ขอความช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างเงี้ยการขอความช่วยเหลือมันขอกันด้วยความสนิทสนมกันก็มีเพราะฉะนั้นในอคติสี่ท่านนึกพูดไว้อยู่ตลอดไง ว่าฉันทาคติมีความชอบพอกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยกันอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นความไม่ไม่เป็นธรรมขึ้นมาเพราะคำว่า ฉันทาคติลำเอียงเพราะความรักใคร่กันความสนิทสนมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ความเป็นธรรมเนี่ยลดลงเพราะความ ความความที่ว่าพอชอบพอกันไงเป็นหมู่กันไงเป็นเพื่อนกันไง เป็นข้างเดียวกันไง ความเป็นธรรมมันก็เลยไม่มีนั่นดูที่ธรรมท่านละเอียดละเอียดขนาดไหนสะอาดขนาดไหนเนี่ยฉันทาคติท่านบอก ความลำเอียงเพราะเพราะมันเมื่อมันมีความชอบธรรมก็เอียงไปเอียงกระเทเล่เลยล่ะ เพราะไม่กล้าที่จะทำเพราะเป็นเพื่อนกันบ้างเป็นหมู่กันบ้างอย่างเงี้ยเป็นพรรคเป็นพวกกันบ้างอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทางโลกก็ยกมือกันเอาหรือเอาคะแนนเป็นส่วนมากกันอย่างเงี้ยซึ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมากมันไม่เป็นธรรมก็มี มากน้อยเป็นธรรมก็มี มากไม่เป็นธรรมก็มีมากเป็นธรรมมันก็มี น้อยไม่เป็นธรรมมันก็มีอย่างเงี้ย มันมีมาแต่ไหนเรื่องธรรมนี่เป็นเรื่องจำเป็นไง ให้เข้าใจเสียใหม่คำว่าเขาขอความเป็นธรรมของถ้าทำขอกันได้มันก็จะไปอย่างเงี้ยมันจะไปลงในอคติสี่เช่นฉันทาคติโทสาคติโมหคติภยคติ ลำเอียงเพราะรักใคร่กัน เนี่ยเรียกว่าฉันทาคติ โทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธเกิดความโกรธขึ้นมาไม่พอใจขึ้นขึ้นมาก็มีการกลั่นแกล้งกันอย่างนั้นอย่างเงี้ยนี่ก็จะมันมันก็จะไม่มีธรรมเกิดขึ้น เพราะเมื่อไม่พอใจมีความโกรธขึ้นมาแล้วท่านว่าลำเอียงเพราะความโกรธ มันจะหาความเป็นธรรมไม่ได้ เนี่ย โมหคติ คือลำเอียงเพราะความเขลาคือความไม่รู้เรื่อง ความโง่นั่นเอง โมหะน่ะ คือความหลง ก็ได้ความโง่มันก็ถูก เมื่อมันโง่มันหลงขนาดนั้นน่ะ ความ ตรงมันมีอยู่แล้วก็ไม่ก็ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยท่านถึงว่าโมหคติ ลำเอียงเพราะ ความโง่ความเขลาท่านบอกภยคติ ลำเอียงเพราะความกลัวภัย เมื่อกลัวภัยพอโกหกก็โกหกได้อย่างเงี้ย พอช่วยเหลือช่วยเหลือกันทางไหนก็จะช่วยกันอย่างเงี้ย เพราะความกลัวภัยถ้าไม่ช่วยเขาก็จะมาทำลายทำลายเอาอย่างนั้นอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านนึกบอก โลกมันจะไม่มีความเป็นธรรมเพราะมันมีอคติสี่อย่างนี่เอง ในหัวใจของแต่ละดวงละดวงไม่ว่านักบวชอย่างเงี้ย ถ้า มาพิจารณาแค่เรื่องอาหารอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ย ถ้ามีอคติในหัวใจถ้าไม่มีกิเลสในหัวใจยังไงมันก็หาความเป็นธรรมไม่ได้ ถูกกิเลสกลืนกินซะจนไม่เหลือ เมื่อกิเลสกลืนกินจนไม่เหลือแล้วความเป็นธรรมมันไม่เหลือแล้วเขาจึงมักจะพูดอยู่เสมอขอความเป็นธรรม ธรรมอยู่ตรงไหนที่จะไปขอกันนอกจาก เราผู้ ปฏิบัติทุกคนทุกรูปทุกนามล่ะจิตทุกดวงนั่นแหละ ควรทำให้มันเป็นธรรมขึ้นมา ให้ใจได้มีธรรมใจมีธรรมนั้นใจมันจะไปปราศจากโทษมันก็ปราศจากนี่แหละอคติสี่อย่างเนี่ย ไม่ว่าโลงว่าศาลเหมือนกัน ถ้าว่ามีอคติสี่อย่างเนี่ยมันจะหาความเป็นธรรมไม่ได้การตัดสินความคดีความต่างๆมันก็หาความเป็นธรรมไม่ได้ ก็เพราะอะไร เพราะเนี่ยมันถูก อคติสี่อย่างนี่ครอบไว้ไง มีอำนาจมีอิทธิพลในหัวจิตหัวใจ ยิ่งนักบวชนี่แล้วมันก็ยิ่งลึกไปกว่านั้นอย่างที่บอกว่าทำอะไรให้ทำด้วยความเป็นธรรมเอาธรรมนำหน้า ถ้าไม่มีเอาเอากิเลสนำหน้าแล้วเนี่ยความเป็นธรรมมันก็จะไม่เหลือ มันจะไปเหลืออยู่ที่ก็ยกมือเอาบ้าง ลงคะแนนกันเอาบ้าง หรือเอาเสียงส่วนมากบ้าง ถึงบอกว่า ส่วนมากมันไม่ใช่ว่ามันจะถูกเมื่อไหร่ ส่วนมากถูกก็มี ส่วนมากมันไม่ถูกก็มีอย่างเงี้ยส่วนน้อยถูกก็มีส่วนน้อยไม่ถูกก็มีอย่างเงี้ยมันมีมาแต่ไหนอยู่แล้วท่านจึงให้วางไว้ว่าหลักเกณฑ์ความเป็นธรรมเนี่ยถ้ายังมีอคติสี่อย่างเนี่ยมันจะหาความเป็นธรรมไม่ได้เรียกว่า ฉันทาคติ ลำเอียงเพราะรักใคร่ เมื่อรักใคร่กันแล้วมันก็จะเบนความถูกต้องออกอย่างเงี้ยฉันทาคติ โทสะคติโมโหโทโสอะไรขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเอาความไม่พอใจไปใส่ร้ายใส่ใส่ร้ายป้ายสีกันนี่ความเป็นธรรมก็จะไม่มีตรงไหน โมหคติด้วยความเขลาของเจ้าของความโง่ของตัวเองนี่มันไม่รู้ความจริงมันอยู่ตรงไหนก็เลยกลายเป็นว่า ไปใฝ่ในทางที่มันมันไม่ถูกเนี่ย แต่ความโมหะครอบงำแล้วเนี่ย ว่าลำเอียงเพราะความเขลามันมันจะความเขลาเนี่ยมันพาให้เอ็นให้เอียง พยาคติก็เหมือนกัน ลำเอียงเพราะความไม่ กลัวภัยไงเมื่อกลัวภัยขึ้นมาแล้วย่อมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดหรือทำอะไรต่อมีอะไรพวกเนี่ย เนี่ย ดูที่ธรรมของพระพุทธเจ้าละเอียดขนาดไหนเป็นธรรมขนาดไหนยิ่งนักบวชด้วยแล้วควรทำอะไรเนี่ยเอาธรรมนำหน้าเอาธรรมนำหน้าถ้าเอากิเลสนำหน้าแหละไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าตรงไหนสังคมใดก็แล้วแต่มันจะหาความเป็นธรรมไม่ได้ ทำเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ พากันเอาใส่หัวใจไว้บ้างแม้เราว่าท่านเราท่านทั้งหลายจะมีกิเลส แทนที่มันจะเต็มร้อยมันก็ยังลดคุณลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามที่คนเรียกว่า ทำความเป็นธรรมมันขึ้นมา สมมติจะไปขอกันอย่างเงี้ย มันจะไปทำตรงไหนล่ะขอความเป็นธรรมขอความทำไม่ต้องขอ ให้ปฏิบัติเอา วันนี้ไม่สบายเอาแค่นี้แหละวะเนี่ยให้พร สัพพโรควินิมุตโต สัมภสันตาภวัง เว รมติงกันโตเนียมพุทโธจตุวังภว ติโย วิวันชันตุสัพพโรโคสตุมาเตภวันวันตราย สุขีทีขายุโกภวะ เรียนสนิจังวนทาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติ ยุวันโนสุขัง ภาลัง